สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง หลังจากเหตุปะทะรุนแรงในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม แม้จะมีคำสั่งหยุดยิง แต่เสียงเรียกร้องและความโกรธยังคุกรุ่น โดยเฉพาะในฝั่งกัมพูชาซึ่งขณะนี้เกิดกระแสดราม่าอย่างหนักเกี่ยวกับทหารที่หายตัวไปจนไม่มีใครรู้ชะตากรรม ย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาปะทุขึ้นอย่างดุเดือด ฝ่ายกัมพูชาเริ่มเปิดฉากโจมตี ฝ่ายไทยตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง เหตุการณ์ขยายวงกว้างกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบในพื้นที่ จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากทั้งสองฝ่าย สิ่งที่กลายเป็นประเด็นร้อนตามโซเชียลคือ ครอบครัวทหารกัมพูชาและประชาชนจำนวนมาก ไม่รู้ชะตากรรมของญาติที่ถูกรับไปเป็นทหารแนวหน้า หลังเหตุการณ์ปะทะหลายวันแล้วที่ยังไร้วี่แวว ต้องใช้วิธีโพสต์ตามหาใน เฟซบุ๊ก หรือสื่อออนไลน์ต่างๆกันเอง เพราะทางกัมพูชายังคงปิดเงียบ ไม่มีรายงานยอดผู้เสียหายหรือมอบข้อมูลใดๆให้กับครอบครัวเลย จนถึงตอนนี้แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงตามแนวชายแดน แต่ปัญหาผู้สูญหาย และคำถามต่อการทำงานของรัฐบาลกัมพูชายังคงเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่องในโซเชียล ยิ่งย้ำความเจ็บปวดและความโกรธของคนในประเทศอย่างชัดเจน เหตุการณ์ที่ทางกัมพูชาปิดเงียบเกี่ยวกับผู้สูญหาย กลายเป็นชนวนสำคัญที่สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อรัฐบาลฮุนเซน หลายฝ่ายในสังคมเริ่มตั้งคำถามอย่างหนักถึงความโปร่งใสและความรับผิดชอบของผู้นำ ส่งผลให้เกิดกระแสไม่ไว้วางใจ ขยายวงกว้างในโลกออนไลน์และกลุ่มครอบครัวทหารที่ได้รับผลกระทบ บรรยากาศไม่ไว้วางใจเช่นนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะเมื่อเสียงสะท้อนของประชาชนและแรงกดดันจากสังคมเพิ่มมากขึ้น ระบอบเดิมที่เคยแข็งแรงเริ่มมีรอยร้าว หลายคนจับตาดูว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของระบอบฮุนเซนก็เป็นได้ หากชอบการนำเสนอแบบนี้ กดใจ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ